สวัสดียามค่ำคืนครับ อยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนที่สนาม ดับเบิลยู ซี อาร์ โอ้ย ตัวโหด ตัวโหด โอ้ ไฟแลบเลย โอ้โห โอ้ย สุดจัดไฟแลบเลยครับคันนี้
Track B เรียกเลยครับ track B ครับ
โอ้โห โหดมากไฟแลบเลยอ่ะ
สองสามได้ลองไปป่ะพี่ อะไรนะ สองสามลองไม่ใช่ป่ะ เลขอะไรนะ วิ่งไม่อะสองสามสองสาม
อันนี้แข่ง bracket นะครับ
สองสาม
bracket เอ่อ กี่วิไม่แน่ใจนะครับ
วิ่งไปแล้วดิ มีเลขเดียวอ่ะ วิ่งไปแล้วเว้ย มีเบอร์เดียวใช่ป่ะ ได้เวลาแล้ว
โหดมากเลยคันนี้ ไฟแลบอะ
มีเบอร์เดียวเหรอ รู้มีเบอร์
เครื่องยนต์ หก เอช เค นะครับ หก เอช เค สองสี่
แจ็คเก็ตสี่พันครับแจ็คเก็ตครับ
โอ้ สนามนี้ก็
อยากให้มีเวลาสามสิบจุดศูนย์นะครับวันนี้ครับ
รถมาค่อนข้างเยอะครับ
บีทะลุครับอาบีไม่ดูเวลาบีไปแล้ว
สี่ร้อยสอง เมตร โอ
เอสามสองจุดสองหกสี่
้ เดี๋ยวให้ดูการออกตัวดีกว่านะครับ เพราะว่าทางโน้นมืด
บีเบอร์อะไรฮะ
ปลายสนามก็ สี่ร้อย กว่าเมตรครับ สี่ร้อยสองเมตร
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
อยู่ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเมาควันอยู่นะ
อ๋อสองเก้าเมื่อกี้ใช่ป่ะเออสองเก้าวิ่งไป สองโลกว่าๆใช่ไหม อ่ะ วิ่งไปสองคันเลย โอเคครับ ไปสองตัวครับ เบเก็ตสามสิบวินะครับ
อ๋อ สามสิบวิ bracket สามสิบวิ
ไม่เป็นไรเขาก็ลองรถนะครับ
บางทีมเขาก็ลงสมัครไม่ได้สนใจว่าสามสิบวินะครับก็คือขับเอามันอย่างเดียวพอครับโอ้
เอารถเข้ามาเลยเลยครับ
สิบสองล้อ
ทะลุครับ
บางคนก็แค่อยากลองรถเฉยๆครับ
หมดยังครับแบ็คเก็ตครับ
สามสิบวิไม่ได้สนใจนะ
ดีเจสามหนึ่งแท็กเอครับ
ได้จะบังไหมพี่
โอ้สิบสองล้อ
แท็กบีเบอร์อะไร
ไปเลยครับ
โอ้คันนี้เนี่ยแต่งเต็มมาเลยครับบางฟงบางฝนก็มี นี่ครับ
เอาไปแท็กเอก่อนชุดเอาแท็กเอก่อนแท็กเอเข้าไปครับเอเข้าไปครับเดี๋ยวรอแท็กบีสักครู่ครับแท็กเอเข้าไปเลยครับปล่อยคันเดียวครับ
เข้ามาเลยครับเข้าไปเลยครับ
เข้าเลยครับแท็กเอครับ
แท็กเอเข้ามาเลยครับ
แท็กเอเข้าไปครับ
ไม่ครับไม่ครับเส้นทางนี้ยาวไกล มาเลยครับ
แท็กบีได้เบอร์ยัง
เดี๋ยวนี้ก็พาลูกชายมาดูด้วยครับ
ยังเนี่ยไอ้ยังยังไม่ปล่อยครับแท็กบีนะครับ สมัครเรียบร้อยนะครับน้องรถเข้านะครับ
ฝั่งโน้นก็จะมีดนตรีนะ
อีกครับอีกยาวครับอีกครับอีกครับ อีกครับอีกหน่อยครับเบาครับ
เข้าไปครับเข้าไป
รถไล่ครับพี่แนวด้วยครับรถด้วยครับถอยครับ รถไล่ครับถอยหน่อยถอยหน่อย
มาเชิญเองเลย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับ
หลบควันหลบควัน
นี่เหรอวะเนี่ย ทิ้งไฟทุกคันเลย
โอ้คันนี้
โอ้โหหลังมากูตกใจเลยครับ
โชคพงศธร
ใจจะวายครับสามสามนะครับแท็กบีครับ
พร้อมเข้าไปเลยครับ
ยังเหลืออีกประมาณสองคันสามคันแค่นั้นครับ
ลาจิก้า
จะจบแล้วครับแบ็คเก็ตครับ
มีแต่คันโหดๆนะรถโชคพงศธรนะครับ
โอเค ยังไม่จบครับยังมีอีกครับ
แต่งสวยไม่พอแรงอีกต่างหาก
ไปเลยครับรอเพื่อนก่อนครับเพื่อนบอกจะไปด้วยนะครับ อ๋อรอเพื่อน โอเคครับ เมื่อกี้พูดทางไหนวะ
รถ ใหม่เลยเนี่ย
อ๋อ ม็อกครับเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จคันนี้ม็อกเดี๋ยวเชิญด้านใต้ห้องคอนโทรเลยครับ
คลิปนี้ให้ฟังเสียงท่อโหดๆแล้วกันนะ
เดี๋ยวพี่รถ ปล่อยเลยครับ พอตัวที่ค่อยพร้อมไปคู่
เอ๊รถยังใหญ่จับอยู่ด้วยนะ
พี่กับน้องครับ นี่เป็นไงทักทายกันด้วยฮะ หายากจริงๆครับเก็บของ ทดเวลากันให้ดีนะครับ
คันนี้นี่เป็น
สามสิบจุดสามสิบจุดสามผมว่าไม่ยากนะครับ
น่าจะเป็นพีสิบเอ็ด นะครับคันนี้
ถ้าเป็นรถกระบะนี้ สามสิบจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับมีคนทำมาแล้วครับ
บี เค สามสอง เอ ครับ
สามสองแท็กเอครับ
เข้าไปครับ
เข้าไปเลยครับปล่อยคันเดียวเลยครับ
พอครับพอ
ทดเวลาให้ดีนะครับพี่ครับทดเวลาให้ดีนะครับ
พอไหมครับ พอไหมครับ
บ้านนะครับเตรียมรถเลยครับ เตรียมรถมารอที่ parc fermé นะครับ เตรียมรถมารอที่ parc fermé นะครับมีอยู่สี่คันนะครับรุ่นนี้ครับ จะต่อรุ่นนี้นะครับจะต่อ bracket นะครับ
ต้องรอชมความมันรุ่นโอเพ่นอ่ะ อันนี้รุ่นแบ็กเก็ตอยู่
มาดู track A กันครับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสี่ห้าทะลุครับ
แบ็กเก็ตสามสิบวิ
บี เค สามแปดแท็กบีครับ
บี เค สามสิบแปดครับแท็กบีครับพร้อมแล้วเข้าไฟเลยครับ
เข้าไป ครับ ถอยเลยครับ
รถ รถใครขัดไหมวะ
พอครับ
ขัดเมื่อกี้แน่เลย ลืมเลยฮะ
รถวิ่งงานเนี่ยแต่เอามาแข่งครับ
เข้าไปไหมครับเข้าไปมาครับ
เอาจับครับจับ
ไปครับ
จับคนเดียวก็น่าจะอยู่ครับ
พอครับ
สวัสดีประธานทุกครับประธาน
อ๋อ
โชคพงศธร
เออเอา
ดูครับ
ปิดท้ายครับพกโชคพงศธร
สี่ร้อยเมตร สี่จุดห้าครับ อ่าสักครู่ครับขอเช็คระบบเซ็นเซอร์แป๊บหนึ่งครับสักครู่ครับ
โหดจริงโหดจริงอันนี้
จอดรอไว้ก่อนครับ ไอ้ฟุกดูเบอร์ครับเบอร์ไอ้ฟุกดูเบอร์ครับ สามสี่ครับ สี่ครับ อย่าลืมนะครับแค่สามสิบจุดสามก็ได้ที่หนึ่งนะครับแค่สามสิบจุดสามนะครับทดให้ดีนะฮะ
สุดจัด ขอรอบตัดนะครับ สุดยอด
เดี๋ยวรอสักครู่ครับรอเช็คระบบไฟสักครู่นะครับ อากาศมันเริ่มชื้นครับ
เบิร์นยางเบิร์นยางเบิร์นยาง โอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อ่า โคตรร้อนอ่ะ <laughs> สุดจัด โอ้โคตรดีดอ่ะ อือหือ เล่นเอามันเลย โอ้โห นี่ครับคนขับ
เดี๋ยวรอเช็คระบบไฟสักครู่นะครับ ดนตรีสดเราจะเริ่มเล่นสองทุ่มนะครับไปจับจองที่นั่งกันได้นะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวถ้าในสุกแล้วรับรองว่าเต็มลานเบียร์แน่นอนครับเพราะเราจะไปปาร์ตี้กันต่อนะครับที่ลานเบียร์นะครับ
ผู้สาวเนี่ยว่ะ โอ้ ย สงสัยจะได้ที่แล้วเนี่ย
คืนนี้มีดีเจมาร่วมสนุกสองท่านครับพร้อมน้องๆสาวสวยฮะ
เจ๊ขับเองเลยเนี่ย
ไปทักทายกันได้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆเรียบร้อยครับ เข้าไปแล้วเข้าไปครับเช็คเอด้วยครับเอด้วยปุ๊บเช็คเอด้วย เรียกจากเอด้วยเข้ามาเลยฮะสองแถวครับเข้ามานะครับ โดยปกติแล้วจะรับส่งเฉพาะนักศึกษามหาลัยนะครับคันนี้ฮะ ดูสังเกตการรับชมนะครับ ต
ของตกครับ ดีเจสามเจ็ดครับ เจ็ดครับเอเข้าไปครับ
โอ้ย เจ๊ขับโหดมากเลยอะ
หรือว่ารถมีปัญหาค้รับ
โอ